วันจันทร์ที่ 19 สิงหาคม 2567 นายประยง เลาลักษณ์จันยา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 มอบนางวิชุดาคล้ายแก้ว ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา นักวิชาการศึกษา ศึกษานิเทศ ร่วมกับผู้ทรงคุณวุฒิ ดร.ยันยงผิวอ่อน ผู้เชี่ยวชาญด้านหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้ ลงพื้นที่ประสานส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยครอบครัวโฮมสคูล เพื่อประเมินความพร้อมในการจัดการศึกษาของบ้านเรียนเพาะรัก ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินการขอจัดทำแผนการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้กับผู้ขอจัดการศึกษา โดยนางสาวฤดีอมรปฐมมงคล เพื่อจัดการศึกษาให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษา ให้กับผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เด็กหญิงนัสรันอมรปฐมมงคล และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เด็กหญิงนักการดาอมรปฐมมงคล ทั้งนี้ผู้รับผิดชอบจะได้นำแบบคำขออนุญาตเสนอต่อผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 เพื่อนำเสนอคำขออนุญาตต่อคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดต่อไป
อาจสิมีหลายคนคิดว่าการพบเจอมันเป็นเรื่องบังเอิญเท่านั้น อยากให้ลองคิดดูอีกที คนละฟากฟ้ายังพ้อกัน สิแม่นลิขิตสวรรค์หรือมันบังเอิญ จับมือเดินอยู่ข้างๆ ร่วมกันสร้างความฝันที่ดี จนมีวันนี้ เพราะเป็นลิขิตสวรรค์